รถบ้านมือเดียวนะคะ ราคาค่าตัวถูกๆเลย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครหารถสวยๆไว้ใช้งานอยู่คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ นิสสัน March หนึ่งจุดสอง อี เอส ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะ ราคาค่าตัวเบาๆนะคะ ซื้อสดไม่มีบวก vat หรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ผ่อนแค่ สามพัน กลางๆเท่านั้นนะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ ได้ล้อแม็กเท่ๆยางปี ยี่สิบสาม นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อน ห้า ปีค่างวด สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ภายในสวยๆไม่มีช้ำเลยนะ ราคานะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะลูกค้า ราคานี้ไม่มีบวก vat เพิ่มนะคะ ใครสนใจอยากได้รถไปขับใช้งานนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถสวยๆรถมือเดียวป้ายแดงมานำเสนอให้ได้ชมกันนะ ใครที่หารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ อยากได้รถราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ คันนี้ณัฐแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ กับตัว Nissan March หนึ่งจุดสอง อี เอส ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะคะเป็นรถเทิร์นที่ลูกค้านำมาแลกเปลี่ยนคันใหม่ไปนะคะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะราคาค่าตัวนะคะเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อน ห้า ปีค่างวดอยู่ประมาณ สามพัน กลางๆเท่านั้นนะ ใครสนใจรีบติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ หรือลูกค้าท่านใดต้องการซื้อสดนะคะ ราคานี้ไม่มีบวก vat เพิ่ม ฟรีโอนให้ด้วยนะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รีบติดต่อหาณัฐได้เลยนะ อยู่ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ฟรี หนึ่งร้อย กิโลแรกนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ คันนี้เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะคะ ลูกค้าณัฐนำมาเทิร์นเองนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย ป้ายทะเบียนนี้นะคะ ยอหญิงวอแหวน ห้าสามหกศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม ไฟหน้าของรถนะคะ ได้เป็นแบบ multi-reflector โคมใสๆสวยๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ใครสนใจนะ หารถไว้ใช้งานนะคะ เอาไปขับขี่เนาะไว้ขับไปตลาดนะ รับส่งลูกหลานไปโรงเรียนนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะลูกค้าได้เป็นรถอีโคคาร์นะคะ ราคาไม่แรงแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้เจ้าของเดิมให้ล้อแม็กหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นยางขอบ สิบห้า นิ้วนะยางปี สอง พันยี่สิบสาม เลยนะคะ วิ่งใช้งานอีกยาวๆเลยนะ ช่วงล่างของรถเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ สภาพสวยเลยไฟเลี้ยวติดให้ตรงแก้มข้างรถนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยติดคิ้วกันสาดมาให้พร้อมนะคะ เป็นตัวรองท็อปนะคะคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะ ได้กุญแจ keyless ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มือจับประตูทั้ง สี่ ด้านเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถ สันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถมีให้เห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับนะ กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ ลูกค้ามีให้ครบ สอง ดอกเลยนะ ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะฟรีดาวน์ผ่อน ห้า ปีค่างวดอยู่ประมาณ สามพัน กลางๆนะ ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆนะคะ หรือใครต้องการซื้อสด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ฟรีโอนให้ด้วย ใครสนใจติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ คุมโทนสีดำนะ มือจับประตูด้านในเป็นสีดำระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ของคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมาให้ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยสามก้านเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ แล้วก็คันนี้เลขไมล์ไม่ได้สูงมากนะคะคันนี้ รถมือเดียวนะ เลขไมล์อยู่ประมาณแสนห้าหมื่นห้าพันโลนะคะ ลูกค้านี่อ่ะแสนห้าหมื่นหกพันโลนะคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไม่มีกับไมล์กอไมล์แน่นอนนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวขอเบาเสียงเพลงนิดนึงนะคะ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ นี่นะคะเลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันโลนะลูกค้ารถปี สองพันสิบเอ็ด นะ ปีนี้ปี ยี่สิบสี่ ก็ประมาณ สิบสาม ปีและเฉลี่ยการใช้งานเนี่ยปีหนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าโลนะคะ หรือถ้าเฉลี่ยรายวันนะคันนี้วิ่งใช้งานประมาณวันหนึ่งสามสิบกว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยหรือว่าลูกค้าเก่าของนัดที่เขาออกรถไปนะคะ ก็คือเขาบอกว่าเขาไว้ใช้ขับไปทำงานแค่นั้นนะคะ ไม่ได้ใช้งานหนักเลยนะ เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงเลยลูกค้าขาเครื่องเล่นเสียงวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้นะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับ ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ เบาะสวยๆเป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะคันนี้กุญแจ keyless start มือนะคะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ อยากได้รถสวยๆไปใช้งานนะคันนี้เอาไปวิ่งใช้งานได้อีกเป็น สิบ สิบ ปีนะคะ ลูกค้า ห้ามพลาดเลยนะ ใครสนใจนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างนั่งสบายมีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ ที่วางแก้วน้ำตรงกลางหนึ่งที่นะคะ เบาะด้านหลังสามารถปรับพับได้ด้วยนะคะ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะ แต่ว่าลูกค้าต้องดึงด้านข้างตรงนี้นะคะ พร้อมกันทั้งสองฝั่งเนาะถึงจะปรับพับเบาะได้นะคะ ใครสนใจนะ รีบติดต่อหานัดได้เลยย้ำเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หกศูนย์ เก้าห้าแปดเจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะ เป็นรถมือเดียวนะคะ ลูกค้ายางก็เพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วก็แบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนมาให้นะ ใครสนใจนะ ได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังติดมาให้อีก สี่ จุดนะคะ ลูกค้า เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดเลยนะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้าเรียบร้อย ไฟเบรกดวงที่ สามมีให้เห็นชัดเจนนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม ไฟท้ายไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันบ้างนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้ พอมีพื้นที่ให้เก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ หรือว่าต้องการเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะ ลูกค้าก็พับเบาะด้านหลังได้นะคะ มีฉากกั้นระหว่างห้องเก็บสัมภาระกับห้องผู้โดยสารมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โครงสร้างนะคะด้านหลังนี่เลยตะเข็บรอยเย็บเดิมๆนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงหลังไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวบอดี้ด้านล่างนะคะ เปิดให้ดู ด้านล่างคันนี้นะคะล้ออะไรเครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะบอดี้ด้านหลังเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกิน รอยบุบรอยยุบรอยชน หรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะนิสสันมาร์ช หนึ่งจุดสอง อี เอส นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้ รถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะ ค่าตัวนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ผ่อน ห้า ปี ค่างวดอยู่ประมาณ สามพัน กลางๆ เท่านั้นนะ ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ เงินเดือน หมื่นสองพัน ก็ออกได้นะคะ ลูกค้า เงินเดือน หมื่นสองพัน ออกได้ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ หรือใครต้องการซื้อสดนะคะ อย่างที่นัทบอกว่าราคานี้นะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะ ฟรีโอนให้เลยนะคะ ไม่มี vat นะ คันนี้ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวนัทพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด สาม สูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะคะ ก็เป็นรถอีโคคาร์นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยประมาณ ยี่สิบสาม โลลิตรเลยนะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีสั่น ไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ แต่ว่าคันนี้นัดขอแจ้งก่อนนะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงก็จริงนะคะ แต่ว่าอาจจะมีโดนมาบ้างเล็กน้อยนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะ คันนี้นะคะ ลูกค้ามีโดนด้านซ้ายมา แก้มด้านซ้ายหน้ามีขยับนะคะ มีการซ่อมมานะ แต่ว่าไม่ได้ชนหนักเข้าถึงเบ้าโช้คนะคะ ลูกค้าไม่มีปัญหาต่อการใช้งานเนาะ ขอคนที่รับได้นะคะ คันนี้ก็ได้รถที่ราคาเบาๆนะคะ ไม่แรงนะราคาไม่แรงผ่อนสบายด้วยนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะ มีโดนด้านหน้านะคะ แก้มหน้าซ้ายมีขยับนะคะ มีซ่อมมาเนาะ แต่ว่าไม่ได้เข้าหนักถึงโครงสร้างหลักๆนะคะ คันนี้ ใครที่ไม่ซีเรียสเนาะอยากได้รถไปใช้งานนะคะ ไปขับขี่ได้อีกเป็น สิบ สิบ ปี คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะอ่ะมาดูกันต่อนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์เดิมนะคันนี้ถึงโดนหน้าซ้ายมาแต่ว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะคะ พวกหัวน็อตตรงเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน เช็คประวัติศูนย์นิสสันได้นะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศเนาะมีชนนัดก็บอกว่ามีชนนะ ไม่ได้มีการปกปิดข้อมูลกับลูกค้านะคะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คนะคะ ฝั่งขวามีเห็นชัดเจนนะ แล้วก็เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คตรงฝั่งซ้ายนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเช่นกันนะคะ พวกซีลนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะ หัวน็อตตรงแก้มด้านในนะคะ ตรงโครงสร้างนี้เดิมๆไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ ฝากระโปรงนะคะฉงนกันความร้อนยังอยู่ แล้วก็สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ฝากระโปรงเดิมแท้นะคะ ลูกค้าโลโก้นิสสันมีติดอยู่นะ อาจจะมีถอดเก็บงานบ้างเล็กน้อยนะคะ ลูกค้า แต่ว่าไม่มีปัญหาต่อการใช้งานแน่นอนเนาะใครที่ไม่ซีเรียสนะคะ อยากได้รถสวยๆไปใช้งาน ราคาเบาๆนะคะ หรือจัดไฟแนนซ์เนี่ยก็ผ่อนสบายๆนะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะนิสสันมาร์ช หนึ่งจุดสอง อี เอส ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ รถมือเดียวป้ายแดงนะ ราคาแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ซื้อสดไม่มีบวก VAT เพิ่มฟรีโอนให้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ผ่อนได้ ห้า ปีนะ ค่างวดอยู่ประมาณ สามพัน กลางๆ เท่านั้นนะคะ รีบติดต่อหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะ แล้วก็ส่งรถสไลด์ฟรี หนึ่งร้อย กิโลแรกนะคะ ห้ามพลาดเลยนะสำหรับวันนี้ก็จากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน วันนี้นะคะ นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ